สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ อยู่กับเราอีกแล้วนะคะ กับช่องอ้อยคั้นน้ำชัยภูมินะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆเข้ามาดูการตัดพันธุ์อ้อยของเราอีกแล้วค่ะ นี่นะคะ ลักษณะท่อนพันธุ์อ้อยของเรานะคะ ต้องเป็นพันธุ์อ้อยที่ยังไม่แก่นะคะ เพื่อนๆ เราจะใช้อ้อยอ่อนนะคะ เพื่อนๆหลายคนก็โทรมาถามว่าอ้อยละอ่อนอยู่ไหม ให้ดูเองเลยค่ะว่าละอ่อนอยู่ไหมนะคะ ลักษณะที่เห็นคือท่อนละสี่บาทนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะบางท่อน กะสิมีสองข้อตาบางท่อนกะสิมีหลายข้อตาเพื่อนๆเห็นบ่ เดี๋ยวที่พาเบิ่งใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้กะสี่บาทคือกันค่ะ มันก็แล้วแต่ความยาวของปองอ้อยจังว่าละค่ะเพื่อนๆ แล้วก็สามตาก็มีค่ะ ค่ะ ก็จะประมาณอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ประมาณนี้อะค่ะ คนละสี่บาทนะคะ ลักษณะอ้อยก็สิเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นอ้อยที่อ่อนนะคะ เอาไปเฮ็ดพันธุ์นะคะ อัตราการงอกก็สิดีกว่าอ้อยแก่นะคะเนี่ยค่ะ ลักษณะตาอ้อยก็เป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ตาอ้อยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ ท่อนละสี่บาทค่ะเพื่อนๆ สุพรรณบุรีห้าศูนย์ค่ะ Rainumchok ชัยภูมินะคะ อ่าเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม สาม แปด ศูนย์ สอง แปด แปด นะคะ เพื่อนๆเบอร์นี้ก็จะขึ้นไลน์ด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็แอดไลน์มาได้หรือว่าโทรเข้ามาก่อนก็ได้นะคะ เพจเราก็เพจอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรีห้าสิบจังหวัดชัยภูมินะคะเพื่อนๆ นี่ละค่ะ อันการเฮ็ดงานของเขาก็เป็นแบบนี้ละค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เอามาตัดอยู่บ้าน เพราะว่า สิง่ายต่อการขนส่งแล้วก็ สิง่ายต่อการอัน เก็บอ้อยใส่ กระสอบนะคะเพื่อนๆนี่คือที่เอาไปส่ง เฮาไปส่งเองนะคะ รอบนี้ก็คือเฮาสิเอาใส่กระสอบไปส่งลูกค้าเองนะคะ เอาก็อ้อยมาหั่นก่อนอ้อยเฮาบ่ขายเป็นตันเพราะว่าหยังเพราะว่าอ้อยเฮาเป็นอ้อยอ่อนค่ะเพื่อนๆเป็นอ้อยน้อยนะคะ ถ้าขายเป็นตันก็ ขายบ่ได้ค่ะจั่งใดก็ขายบ่ได้เพราะว่าอ้อยอ่อนค่ะ ถ้าขายเป็นตันต้องอายุอ้อยประมาณอ่าเก้าเดือนสิบเดือนนะคะเพื่อนๆที่ขายเป็นตันได้นะคะ เพราะว่าเขาคัดคุณภาพค่ะเพื่อนๆ เขาคัดคุณภาพอ้อยนะคะ ถ้าอ้อย แบบนี้เขาก็ขายเป็นท่อนนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะพาเขามาเบิ้งค่ะ ตัดพันธุ์อ้อยของ Rainumchok ชัยภูมิค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณที่โทรเข้ามาถามไถ่ ขอบคุณที่ให้กำลังใจในช่องทางต่างๆนะคะ คือเราทำเกษตร เราทำจริงๆ เราทำแบบทำแบบประหยัดต้นทุนที่สุดอะค่ะ คือเราแนะนำให้เพื่อนๆซื้อก็คือซื้อไปมันลงทุนครั้งเดียวนะคะ เพื่อนๆ มันสามารถไปต่อยอดธุรกิจได้นะคะ เหมือนเราค่ะ เราทำแบบไหนเราก็แนะนำเพื่อนๆไปแบบนั้นนะคะ การปลูก การดูแลสำคัญนะคะ เพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆเข้ามาถามซื้อพันธุ์ เราก็จะถามเพื่อนๆเสมอว่ามีน้ำหรือเปล่านะคะ ถ้าปลูกอ้อยคั้นน้ำแต่ไม่มีน้ำลดเราก็ไม่แนะนำให้ปลูกนะคะ เพื่อนๆ เราก็แจ้งกันตลอดบอกกันตลอดนะคะ แล้วอีกอย่างคือไม่แนะนำให้เพื่อนๆปลูกเยอะนะคะ เพราะว่าการปลูกอ้อยคั้นน้ำเราทำตลาดกันเอง เราต้องรู้ว่าเราปลูกประมาณไหน เราถึงจะขายหมด ถึงจะขายได้นะคะ เพื่อนๆ ที่ไร่ก็มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่าที่ไร่ทำเยอะไหม เราก็ตอบลูกค้าว่าทำไม่เยอะ เพราะว่าเราทำเป็นหมุนเวียนค่ะ ให้มีให้มีขายทั้งปีค่ะเพื่อนๆ หมุนเวียนไปเป็นรุ่นค่ะ เขาเรียกว่าการไล่รุ่นนะคะ เพื่อนๆ ลองเอาไปทำดู เราทำเป็นเกษตรแนวใหม่ค่ะ ถึงจะเป็นอ่าอ้อยคั้นน้ำจะเป็นพืชเชิงเดี่ยว แต่ว่าสามารถทำหมุนเวียนได้ ถ้าอ้อยที่แก่จัดเราก็เอาไปทำน้ำตาลได้ เอาไปทำไซรัปได้ เอามาเคี่ยวใช้ในครัวเรือนแทนน้ำตาลทรายได้ เอาไปทำได้หลายอย่างนะคะ ขึ้นอยู่ที่เราจะปรับใช้นะคะ เรียกได้ว่าคือไม่ต้องไม่ต้องทิ้งเลยค่ะ ลำเล็กลำใหญ่ก็ไม่ต้องทิ้งเลยนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ลงทุนครั้งเดียวจบค่ะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ